โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะโอ้โห3ตัวที่วางให้เมื่อวานนี้มาเสร็จตัวเน้นตัวเต็งอย่างทางด้านอินเดียนาเพเซอร์นำมาตลอดทั้งทางนะครับโอ้ถ้าเป็นกระต่ายกับเต่าเนี่ยยังกับว่ากระต่ายเนี่ย ไปนอนรอที่เส้นชัยแล้ว OKC เนี่ยเหมือนเต่าครับค่อยๆเล่นค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเนี่ยเอาชนะได้ในช่วงท้ายเกมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับอย่างสุดซึ้งเลยให้ลอง 6.5 จบ 7 แต้มไม่น่าพลาดเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยเบเนดิกแมทรินเป็นฮีโร่ให้กับทีมมาเมื่อเช้านี้ครับเขาคือความผิดพลาดของทีมด้วย OKC เองมาเปลี่ยนแผนในการเล่นไม่เน้นชูต3คะแนนเพราะว่า3คะแนนตัวเองไม่แม่นชูต16 ลงไป3แต่พวกเขาเนี่ยมาเน้นการชูต2คะแนนถึง 62 ครั้งลงไป 34 ครั้งนะครับโอ้โหขนาดเมื่อเช้านี้เนี่ยเพเซอร์3แต้มเนี่ยก็ค่อนข้างเอาเรื่องครับลงไปตั้ง11 ลูกแต่พวกเขาก็มาพลาดท่าแพ้ครับในช่วง quarter 4โดนไป 31-17 นะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับส่วนอีก2ตัวที่ให้ไปครับอย่างแอตแลนตาดีมก็เอาชนะได้อย่างขาดลอยและให้สูงทางด้านลาสเวกัสก็มาตามนัดใครเอาเป็นแยกเน้นแยกเต็งก็ยังพอมีกำไรกันอยู่บ้างสวัสดีครับผมก็มีบาส WNBA ครับมาฝาก1คู่เป็นช่วงเวลาตี 2นะครับตามเวลาประเทศไทยจะเป็นคู่ไหนมาตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมง่ายๆเลยครับแค่เปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์เข้ามาสัมผัสบรรยากาศดูเมื่อวานนี้ครับ3คู่ในรอบบ่ายๆที่ไผ่ทรีพ้อยต์มอบให้ก็มาทั้ง3คู่เลยครับเป็นบาสโซนเอเชียเนี่ยทั้งบาสนิวซีแลนด์บาสออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ยถ้าใครเป็นคอบาสแล้วอยากลุ้นบาสครับแล้วยังไม่มีคนนำเล่นก็ลองเปิดใจเข้ามาครับ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 ครับ ในสมาชิกตอนนี้ก็มี200กว่าคนแล้วเกือบ300ครับก็ อยากให้ลองมาสัมผัสดูนะครับมาวันนี้ครับคู่ที่หยิบยกมาคิดว่าน่าจะทำอะไรให้กับใครที่ตามผมได้อินเดียนาฟีเวอร์ทีมที่เคยเป็นเต็ง2ครับที่จะคว้าแชมป์ตอนนี้หล่นละเพราะว่าฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาไม่ดีนะครับ9เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไป5ชนะ4วันนี้ต้องมาเจอสาวๆนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ที่ชนะมาแล้ว9เกมติดต่อกันแข่งมา9ชนะ9ขนาดนี้นะครับ rate เปิดมาวันนี้ 4.5 5 แต้มด้วยฟอร์มการเล่นอันเร่าร้อนหาทีมที่จะมาหยุดนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้ยากเหลือเกินผมก็มีความคิดว่าสเตวิน่าโยเนสคูครับมือแม่น3คะแนนและเบียนาสจวตที่ได้ทั้งบู๊ได้ทั้งบุญครับนั่นหมายความว่าได้ทั้งนอกได้ทั้งในเนี่ยเป็นตัวชูโรงครับนี่ก็ตัวหลักทีมชาติสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับทางด้านเบียนาสจวตจะช่วยกันครับพาทีมเนี่ยกวาดชัยชนะเป็นเกมที่10ติดต่อกันได้อย่างแน่นอน จะเอาชนะอินเดียนาฟีเวอร์ได้ข้ามฟากที่เกิน 5-6 คะแนนขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ1ตัวเน้น1ตัวชัวร์นี้ไผ่ทรีพ้อยต์ครับขอให้เลือกทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้การันตีความสดชื่นจากไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ได้เลยครับใครได้ทางเพิ่มเติมมารับได้ภายในครอบครัวสเต็ป3มีให้อย่างแน่นอนถูกจะจัดขัดใจสวนกับแนวทางที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แล้วคัดออกมาให้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ